A Little Story Me สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ้ประเสริฐศักดิ์แก้วสง่านะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาพูดถึงหัวข้อที่เราเคยพูดถึงเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นแค่คลิปแรกคลิปเดียว แล้วก็เป็นคลิปตั้งต้นในปี 2021 หรือ 22 จำไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นปีที่เราเริ่มรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราอ่ะมันวุ่นวายยุ่งเหยิง เราอยากได้อะไรที่มันเป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็อยากได้ความสุขหรือความสงบที่มากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มหันมาใช้ชีวิตแบบมินิมอลนะ หรือว่าเราเรียกว่า minimalism หรือ minimalist นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับไปสู่เขาเรียกอะไร back to basic เพื่อให้หลายๆคนที่สนใจแบบเรา เราอยากเริ่มต้นน่ะได้เข้าใจแล้วก็ฝึกไปกับเราด้วยนะว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ได้เป็น ลัทธิมันไม่ได้เป็นอะไรที่หลายคนเข้าใจเนาะเราว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่อ่ะน่าจะเคยได้ยินคำว่า minimal minimalist minimalism อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตเนาะวันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักและความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า minimalist หรือ minimalism อ่ะคืออะไรนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็อยากจะพาไปหาข้อดีเกี่ยวกับ minimalist ว่ามันดีต่อโลกและมันดีต่อเรายังไงบ้าง เราเริ่มกันด้วยคำถามแรกนะครับว่า minimalist คืออะไรครับคำว่า minimalist นะครับคือคำที่เรียกคนที่เลือกใช้ชีวิตแบบ minimal นะครับซึ่งหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เน้นสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิต แล้วก็ตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับหรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่า minimalism มันไม่ใช่การทิ้งของ แต่มันคือการเลือกเก็บของที่มีค่ากับตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียกว่าไขข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับ minimalism ก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีของจำนวนน้อยชิ้น แต่ต้องเป็นของที่มีความจำเป็นและมีคุณค่ากับชีวิตของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย minimalism ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีของจำนวน 10 ชิ้น 20 ชิ้น 30 ชิ้นในชีวิตนี้เท่านั้น แล้วคุณจะไม่สามารถ enjoy กับสิ่งต่างๆบนโลกนี้ได้เนาะอันนี้ต้องขอให้เข้าใจใหม่นะครับ และการเป็น minimalist เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่เรื่องของการใช้ชีวิตให้มีแต่สิ่งจำเป็นเท่านั้น แต่มันหมายถึงว่าเราสามารถเอาไป apply เรื่องของการทำงาน การแต่งตัวนะครับ หรือแม้กระทั่งการแต่งบ้านอะไรเงี้ย ก็สามารถเป็นใน way minimal ได้นะครับ ซึ่งคำว่ามินิมอลก็ไม่ได้เป็นการจำกัดขอบเขตหรือ limit ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ขึ้นอยู่กับความพอใจและความจำเป็นของเราณตอนนั้นมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบมินิมอลให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะเริ่มต้นด้วยการแต่งกายนะครับ ปกติแล้วชาว minimalist จะเน้นเสื้อผ้าที่เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ mix and match ได้ง่าย สามารถสวมใส่ได้สบายนะครับ แล้วก็จะเน้นที่คุณภาพมากกว่าปริมาณเนาะขอย้ำว่าคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ เมื่อเรา mix and match เสื้อผ้าได้แล้วอ่ะ เช่นสมมุติมีกางเกง 4 ตัว มีเสื้อ 4 ตัวใช่ไหมครับ ความเป็นไปได้ของชุดมันก็คือ 16 ชุด อันเนี้ยมันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้คนส่วนใหญ่จะเห็นว่าเสื้อผ้าของชาว minimalist นั้นค่อนข้างน้อย แต่ว่ามีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วดูหลากหลายได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งวิธีนี้เราเรียกว่า capsule wardrobe นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ทำคลิปกันในอนาคตนะว่ามีวิธีการเลือกเสื้อผ้ายังไงให้สามารถ mix match ได้ง่าย แล้วก็ยังมีความหลากหลายแม้จำนวนมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ ข้อต่อมาครับก็คือการจัดบ้านหรือการจัดห้องนะครับ ชาว minimalist เนี่ยจะเน้นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้งานสะดวกนะครับ มีฟังก์ชันที่หลากหลาย บางอย่างจะเป็นของที่เขาเรียกว่า all in one เนาะเช่นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ มันก็จะสามารถเป็นหม้อทอดได้นะครับ เป็นของนึ่งของย่างได้ด้วย ข้าวของส่วนใหญ่ในบ้านจะเป็นข้าวของที่ใช้ได้แทบทุกอย่างนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่เราอยากจะเก็บไว้เป็นของตกแต่ง แต่ว่าของตกแต่งเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ของตกแต่งที่เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะมีความหมายหรือมีเรื่องราวของมัน เช่น ตุ๊กตาตัวนี้ได้มาจากร้านนี้ เคยคุยกับเจ้าของร้านแล้วชอบมาก หรือโคมไฟตัวนี้นอกจากให้แสงแล้วเนี่ยก็ยังมีดีไซน์ที่สวยงามมาก ออกแบบโดยนักออกแบบคนนี้คนนี้คนนี้นะครับ หรือเป็นเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้มือสองได้มาจากร้านนี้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 เราชอบมากเพราะมันนั่งสบายมาก และนอกจากนั้นข้างใต้เก้าอี้ก็ยังมีที่เหยียบเท้า หรือมีที่เก็บของขนาดเล็กด้วยอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ส่วนใหญ่แล้วชาว minimalist มักจะมองหาและมีไว้ในบ้านนะครับ และตัวอย่างที่ 3 ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันครับ เราพูดถึงการจัดบ้านไปแล้วเนาะ เราพูดถึงการแต่งกายไปแล้ว ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ชาว minimalist พยายามทำอยู่ก็คือการลดของที่ไม่จำเป็นในบ้านเนาะหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยที่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น หรือบางครั้งเราซื้อเพราะว่ามันมีราคาถูก แต่ว่าจริงๆเราอาจจะต้องการแค่ 1 หรือ 2 ชิ้น การซื้อในจำนวนมากก็ย่อมมีราคาสูงขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อจำนวนน้อย ซื้อแต่เพียงพอเหมาะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการแค่ไหน หรือบางอย่างเราสามารถเช็คได้ด้วยว่าของ 1 ชิ้นเราใช้ได้ถึงกี่เดือน กี่วัน กี่ปีนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้พฤติกรรมการใช้แล้วเราก็จะได้ซื้อสิ่งนั้นเนี่ยเป็นรอบๆ มันทำให้เราควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น มันทำให้รู้ว่าเงินเราไปไหนได้บ้าง แล้วก็บางครั้งมันจะช่วยให้เราออมเงินในการทำอย่างอื่นได้ด้วยอ๋อมันไม่ใช่แค่การซื้อของบางอย่างน้อยลงนะ ลองนึกว่าของแต่ละชิ้นกว่ามันจะผลิตได้ครับ มันจะต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างมาก ลองยกตัวอย่างเสื้อผ้าก็ได้ เขาต้องไปปลูกฝ้าย ใส่น้ำใส่ปุ๋ย ไหนจะต้องมีการเก็บฝ้าย เอาฝ้ายมาทอเป็นเส้นใย เส้นใยมาล้างขึ้นเสื้อ ต้องมีการใช้ไฟฟ้าในการเย็บ มีการผลิตการส่งการซักต่างๆนานากว่าจะเข้ามาถึงร้านค้าเพื่อให้เราเลือกซื้อมันผ่านมาแบบหลายอย่างมาก เรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้พลังงานในทุกๆด้านนะครับ แต่ถ้าการที่เราไม่ไปซื้อสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆ เขาก็ต้องผลิตจำนวนน้อยลงเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค มันก็จะทำให้ พลังงานที่ถูกใช้ไปนั้นลดน้อยลงด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของผลดีหรือข้อดีของการใช้ชีวิตแบบมินิมอลนะครับ ข้อแรกก็คือมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ อาจจะนิดนึงผมว่ามันก็เป็นความสุขที่มากขึ้น 2 ก็คือเรื่องของโฟกัสหรือสมาธินะครับ การที่เรามีข้าวของน้อยลง มันทำให้ความกังวลใจน้อยลงด้วย เราไม่ต้องไปดูให้ของอยู่ตรงไหนหาไม่เจอเพราะว่าของเยอะมาก แต่การที่เรามีของจำนวนชิ้นน้อยๆมันทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับของทุกชิ้นในบ้านเราได้ เรารู้ว่าของชิ้นนี้อยู่ตรงไหน ทั้งหมดเนี่ยมันก็ช่วยให้เราโฟกัสกับอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำในชีวิตมากขึ้นนะครับและถัดมาก็คือเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย มีเงินออมที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราลดการซื้อของ การซื้อเสื้อผ้า ถ้าเราซื้อน้อยลง มันก็จะได้เงินในส่วนที่เราเคยซื้อมากๆเอามาเป็นเงินเก็บ อาจจะไปเที่ยวก็ได้ ไปสปาก็ได้นะครับ หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากทำเนาะ ทีนี้นอกจากดีต่อเราแล้วนะครับ มันก็ยังดีต่อโลกด้วย 1. พอเราลดการบริโภคแล้วนะครับ มันก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นยังคงอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเหมือนสนับสนุนการใช้ทรัพยากรและพลังงานธรรมชาติ ถัดมาคือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ สิ่งนี้เนี่ยก็เหมือนที่เราบอกเนาะว่าพอมีการผลิตทุกอย่างมันก็จะเกิด carbon footprint หลายๆอย่างมากมาย มันก็จะทำให้โลกนี้อยู่ยากขึ้น อากาศที่มันจะต้องแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์อ่ะมันก็ลดน้อยถอยลง เพราะว่ามันถูกแทนที่ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ ซึ่งเกิดจากกระบวนการทั้งหมดของอุตสาหกรรมการผลิตไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การทำเหมืองอะไรเงี้ยคือทุกอย่างคือเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของเราอยู่ได้ยากขึ้นนะครับ ต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรามันเพิ่งจะมาอยู่ในช่วงแบบหลังๆมานี่เอง ก่อนหน้านี้คือโลกกว่าจะได้ทรัพยากรเหล่านี้มา คือเขาก็ฟูมฟักตัวเองมาค่อนข้างใช้เวลานานเนาะ แต่ว่ามนุษย์เป็นตัวการที่ทำให้โลกเนี้ย ถูกแบบกัดกร่อนและร่อยหรอค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ และถัดมาก็คือลดขยะครับ ลองนึกถึงตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุด เช่น สมมุติว่าเราซื้อสินค้าออนไลน์เดือนละ 1 ครั้งใช่ไหมครับ 1 ปีเราซื้อ 12 ครั้ง แต่ละครั้งก็ต้องมีแพคเกจจิ้ง มีกล่อง 12 กล่องนี้ไปไหน บางครั้งเราไม่ได้เอามา reuse เราไม่ได้มาใช้ เราก็ทิ้งไปเลย บางครั้งขยะเหล่านี้ถ้ามันไปอยู่ใน ที่ที่มันไม่สมควร เช่น กระดาษไปอยู่กับเศษอาหาร กระดาษเหล่านี้แทนที่จะถูกรีไซเคิลได้ ก็ไม่สามารถรีไซเคิลได้ เพราะว่ามันมีการปนเปื้อนหรือมันสกปรกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ขยะนั้นนอกจากว่าจะมีจำนวนมากขึ้นแล้ว ก็ยังรีไซเคิลไม่ได้ด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะลดการช็อปลง เช่นอาจจะเป็น 3 เดือนครั้ง หรือ 6 เดือนครั้ง จากเดิมที่ต้องใช้ packaging ทั้งหมด 12 ชิ้น ก็อาจจะเหลือแค่ 3 ชิ้น 4 ชิ้น หรือ 2 ชิ้นต่อปีเป็นต้นนะครับ เราว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะหันมาใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่ามากขึ้น แล้วก็ใช้ให้มันยาวนานมากขึ้นนะครับ มาถึงตรงนี้ก็หลายคนก็คงพอจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะ คือมันมีเรื่องราวหลายอย่างมากที่เราอยากจะพูดถึงของการเป็น minimalist หรือการใช้ชีวิตแบบ minimalism นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถาม หรือว่าเราอาจจะพูดอะไรที่มันดูไม่ตรง หรืออาจจะไม่ถูกต้อง 100% เนาะ แต่ว่าเราหวังว่าคนที่ดูอยู่จะพอเข้าใจเจตนาของการทำคลิป แล้วก็การสื่อสารข้อมูลเหล่านี้ให้คนอื่นได้ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันมีข้อดียังไง บางคนอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบนี้เลย ยังอยาก enjoy กับอะไรหลายๆอย่าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากฝากไว้เลยก็คือว่าถ้า เราตระหนักรู้ถึงคุณค่าของสิ่งของ เรา ใช้มันให้นานขึ้นนะครับ มันก็จะช่วย ทั้งตัวเองในเชิงของค่าใช้จ่ายเนาะ แล้วก็ช่วยโลกในเชิงของการใช้ทรัพยากรที่น้อยลงด้วยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็คงจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minimalist อีกมากมายนะครับ เพราะว่ามี list เยอะมาก อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคลิปนั้น ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ได้ในคลิปนี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะมาตามตอบนะครับ หรือใครสนใจอยากให้ไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถเอามาคุยมาแชร์กันได้ เช่น การแต่งตัวแบบ minimalist การตัดใจจากสิ่งของทำยังไงได้บ้าง ก็บางคลิปมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อคนที่ยังอาจจะไม่เคยดูนะครับ วันนี้ A Little Story Me นะครับ ต้องลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ยังมีของชิ้นหนึ่งที่ตอนนี้ผมก็กำลังสนใจอยู่ แต่ว่าหาตัวที่เราอยากได้และเราชอบจริงๆเนาะ ทั้งเรื่องของดีไซน์ ทั้งการใช้งานก็คือตัวที่โกนหนวดครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้เป็นลักษณะของ razor คือตัวมีดโกนแบบ refill นะครับ ก็คือจะมีด้ามจับแล้วก็ใบมีดเนาะ เราก็จะซื้อด้ามจับเราก็จะเปลี่ยนแต่ใบมีดตามรอบอายุของการใช้งาน ซึ่งปกติอันนึงก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเราใช้ใบมีดโกน 1 เดือนต่อชิ้นเนี่ย 1 ชิ้นต่อเดือน เราก็จะต้องใช้ใบมีดอ่ะ 12 ครั้งนะครับ ถ้าเราใช้ 10 ปีเราก็ใช้ 120 ชิ้นอะไรเงี้ย ทีเนี้ยสิ่งที่เรามองหาเป็นตัวที่คิดว่ามันน่าจะลดการใช้ทรัพยากรในการผลิตก็คือตัวมีดโกนไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเรามีแค่อันเดียวแล้วเราก็ใช้แบบยาวๆไปเลย เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ถ้าเกิดมันยังไม่พังเนาะ มันก็ทำให้เราใช้ของน้อยลง เขาเรียกว่าอะไร สิ่งแวดล้อมก็จะยังอยู่กับเราได้อีกนานขึ้น เพราะว่าเราบริโภคน้อยลงนะครับ